สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้ก็เข้ามาในแปลงที่ทำการปรับพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ ปรับพื้นที่ เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ขุดคูนะครับ ผมจะขุดคูรอบสวน นะครับ ก็เหลือพื้นที่ขุดอีกนิดนึงนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วตอนนี้ก็ทำการนะครับปักมบนะครับ ก็คือการวางแนวนะครับ ผม ปักนะครับ9คูณ9 9คูณ9แบบสามเหลี่ยมนะครับ ก็มันก็จะเป็นแถวแบบสามเหลี่ยมนะครับ9คูณ9ครับอันนี้ก็จะเป็นร่อง9นะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นร่อง9ก็จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็ปัก นะครับจ้างมาปักนะครับ ตอนนี้ก็ปักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับเป็นเขาแจ้งว่าได้400 430 ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องมาเดินดูอีกครับว่าตำแหน่งไหนที่เราต้องถอดออกบ้าง นะครับ แล้วตำแหน่งไหนที่เราต้องเสริม เพราะว่าด้านข้างบางครั้งนะครับ มันติดเกินเราก็ต้องเอาออกนะครับ ถ้าห่างเกินเราสามารถเซมได้นะครับ นี่นะครับลอง9ครับลอง9ไปฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ลอง9ไปฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ร่อง9ก็จะไป มือนะครับ ฝั่งนี้อีก ก็คือเป็นสามเหลี่ยมนะครับ การปัก ไม่เหมือนกับการปักยางนะครับ ยางเราจะเป็นแถวยาว แต่ปาล์มเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าจะให้ ดีนะครับ รับแสงดีนะครับ แล้วก็ได้ปริมาณที่พอเหมาะก็ประมาณสามเหลี่ยม9คูณ9นะครับ หรือ 10แปลงนี้ลง KB4 นะครับ ก็ใช้แค่9คูณ9นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็พื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่เวลาผมทำปาล์มเนี่ยผมจะปรับ นะครับพื้นที่นะครับ ปรับหน้าดินหมดเลย ตรงไหนที่ต่ำนะครับ ก็ดันดินลงไปเลยนะครับ เหลือเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ มันดีตรงที่ว่าเราขุดหน้าดินออกนะครับหญ้ามันจะไม่ค่อยขึ้น หรือมันขึ้นช้า นะครับ ถ้าเราได้ขุดลอกลงไปลึกๆเนี่ย แล้วเอาดินไปไว้ตำแหน่งที่ต่ำเนี่ย ตรงนี้เราขุดเนี่ยหญ้าจะไม่ค่อยขึ้น เหมือนเวลาเขาขุดหน้าดินนะครับ แล้วเหลืออยู่มันก็ไม่ขึ้นหญ้าหรือเราสั่งหน้าดินไปถม สั่งดิน ข้างล่างไปถมนะครับ ที่ว่าปลูกอะไรไม่ขึ้นหญ้าไม่ขึ้นนะครับ เราก็ทำลักษณะเดียวกัน แต่เวลาเราปลูกปาล์มนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือรอ แมคโครเล็กมาขุดนะครับ หลุมก็เราจะขุดเม็ดคูณเม็ด ลึกก็ประมาณ 80 เซนหรือ 1 เมตรนะครับ แล้วก็เตรียมแกลบเอาไว้นะครับ แกลบ1ถุง นะครับ มีแกลบ1กระสอบ แล้วก็ขี้แพะ1กระสอบ ปูนขาว แล้วปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดครับ เราก็จะทำการหว่าน ไว้ในหลุมปรุงเฉพาะต้นนะครับ เราจะไม่ปรุงเราไม่จำเป็นจะต้องให้ดินเรา นะครับ มัน ดีทั้งผืนแปลงนะครับเพราะว่าเราเน้นปลูกปาล์มอย่างเดียวเราไม่ได้ปลูกพืชอย่างอื่นด้วย งั้นเวลาเราปลูกเนี่ยเราก็จะทำแค่เฉพาะหลุม ซึ่งมันจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยโตดี นะครับโตดีโตเร็ว ครับก็ แม่มาเก็บไม้เอาไว้นะครับเดี๋ยวก็จะเข้ามาช่วยเก็บนะครับแล้วก็เผาพวกเศษไม้มันเหลือไม่เยอะนะครับ นะครับ นี่กับแถวนะครับ เราจะวางถนนนะครับลักษณะแถวเฉียงก็ได้นะครับเฉียง หรือแนวที่เราเดินมาตรงก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเลือกการวางถนน ให้เสร็จนะครับหลังจากที่เราขุด ผสมแกลบผสมขี้แพะเสร็จนะครับก็จะมาทำถนน นะครับแปลงนี้ปัญหาใหญ่ก็คือเนี่ยครับดูก้อนหิน นี่ขนาดอยู่ริมคูนะครับอยู่ริมชาย หลักโฉนดนะครับเนี่ยเขาเลยให้น้องเขานะครับขุด นะครับขึ้นมาไว้ขอบข้างนะครับ เผื่อเราจะใช้นะครับเวลาผมต้องการจะเอาไป ใช้งานนะครับเราก็สามารถเอารถมา ครับยกขึ้น นะครับ ส่วนนะครับเวลาผมปลูกปาล์มผมก็จะขุดลักษณะของ นะครับคูรอบนะครับเพื่อหนึ่งป้องกันเรื่องของรากปาล์มหรือรากยางนะครับหนึ่งเราป้องกันเอาไว้นะครับแล้วก็ เป็นขอบแดนด้วยแล้วก็จะห่างนะครับหลักโฉนด แล้วก็ห่างเว้นเอาไว้เผื่อต่อไปถ้า เราหรือส่วนด้านข้างเขาจะปัก ลวดหนามนะครับมันก็จะมีพื้นที่ นี่นะครับ พื้นที่ นะครับก้อนหินนะครับค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับก็โซนนี้ ตอนก่อนที่มันเป็นที่ลุ่มที่ต่ำนะครับก็ดินมาถม แต่ก็รอยกถนนเสร็จ ก็รอปลูกนะครับ น่าจะปลูกหน้าแล้งนี้ครับเพราะว่าเตรียมสารโพลิเมอร์ไว้แล้ว นะครับ เตรียมพวกสารโพลิเมอร์ไว้แล้ว ครับได้400กว่าต้นนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำการปลูก ครับพื้นที่นะครับปรับพื้นที่นะครับโล่งนะครับผมจะปรับพื้นที่โล่งเพื่อให้สะดวกนะครับต่อการจัดการอย่างเรื่องหญ้าเนี่ยแปลงที่ปลูกไว้เดือนนี่มกรานะครับเข้าจากกุมภาแล้วมีนาเมษาพฤษภา มีนา เมษาประมาณอีก2เดือนนะครับแปลงข้างบนนู้นจะครบปีนะครับบางพื้นที่หญ้ายังไม่ขึ้นนะครับเพราะเราปรับอย่างนี้นะครับแต่ต้นปาล์มเราครับแทงช่อดอกแล้วนะครับประมาณ9เดือน นะครับประมาณ9เดือนแทงช่อดอกแล้วแต่พื้นที่บางพื้นที่นะครับหญ้ายังไม่ขึ้นนะครับเพราะเราใช้วิธีในการปรับปรุงอย่างนี้นะครับผมโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ